สวัสดีค่ะ มาเนี่ย สำหรับใครที่อยากทำช่อง YouTube นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการทำช่อง YouTube ค่ะนะวันนี้เราจะทำช่อง YouTube นะคะ เราจะทำกี่วินาทีกันนะคะ อันดับแรกค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายของเราที่จะทำช่อง YouTube นั้นน่ะ เพื่อใครบ้างนะคะอ่ะ ทำนะคะ ถ้าเป็นวัยรุ่นนะวัยรุ่นจะชอบความไวก็ทำประมาณสามนาที วัยกลางคนก็ประมาณสามนาที แต่ถ้าวัยวัยอายุเยอะขึ้นไปก็ประมาณห้านาทีถึงสิบ นาทีห้านาทีขึ้นไปค่ะนะห้าวินาทีขึ้นไปนะคะ ในการทำคลิปค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณอยากทำช่อง YouTube ทำเรื่องอะไรได้บ้างเนาะ ทำเรื่องที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบนะยกตัวอย่างเช่น คุณชอบกินชอบเที่ยวใช่ไหมคุณก็ไปทำคลิปกินเที่ยว หรือว่าคุณชอบทำบุญใช่ไหมคุณก็ทำคลิปไปทำบุญ เชื่อหรือไม่ว่ามีพี่คนนึงน่ะนะทำช่อง YouTube อย่างที่เราไปดูช่อง YouTube เราส่วนมากเราจะดูช่องเด็กค่ะ ลูกชายเราจะดูช่องเด็ก ช่อง My Manage บ้างและช่อง เด็กที่เขาทำคอนเทนต์ต่างๆ บ้างอะไรเงี้ย อืมนะคะ นั่นแบบนั้นก็ได้ ถ้าคุณทำคอนเทนต์เป็น คุณก็พาครอบครัวคุณทำคอนเทนต์ก็ได้ แต่อย่างเราเนี่ย อ่า สมมติว่าเรามาสาย เราขายเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหม เราก็ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เราขายสกินแคร์ใช่ไหม เราก็ไปเรียนรู้เรื่องสกินแคร์ แล้วก็ออกมาสอนแต่งหน้าก็ได้นะ อ่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ เราอาจจะแต่งหน้าไม่เก่ง แต่ว่าคนเราสามารถเรียนรู้ได้เนาะ
จะว่าไปอยู่บนโลกนี้ก็ดีเหมือนกัน มีอะไร
ยกตัวอย่างเช่น ในการเริ่มใหม่ๆ เราจะอยากสอนแต่งหน้าใช่ไหม เราก็ไปซื้อเครื่องสำอางในเซเว่นนี่แหละค่ะ อ่ะ เก็บเงินไว้หรือมีเงินอยู่แล้วก็ลงทุนหน่อยเงี้ยค่ะ ลงทุนซื้อเซรั่มซื้อรองพื้นมาแต่งหน้า ซื้อที่อะไรอย่างเงี้ย เราไปเรียนรู้ก่อนอ่ะถ้าเรายังแต่งไม่เก่งใช่ไหมเราก็ไปเรียนรู้กับคนที่เขาแต่งแต่งเก่งๆแล้วก็ ลองมาทำดูทีเนี้ย ก็ใหม่ๆก็เราก็อาจจะบอกเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่ชมคลิปแล้วว่า โอ้เราแต่งหน้าไม่เราเพิ่งไปเรียนรู้มาเราก็อยากจะลองแต่งหน้าเพราะว่าเราขายสกินแคร์นะ ก็นะ ก็แนะนำสินค้าเราด้วยก็ได้ว่าเราขายอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็บอกเขาว่าเราขายสบู่ล้างหน้านะ เราขายครีมขายอะไรนะ ถ้าหากว่าแต่งหน้าเยอะแบบนี้ อยากล้างหน้าสะอาดก็มาใช้สบู่ล้างหน้ากับเรานะ หรือแม้กระทั่งว่าคุณเป็นสิวจากการแต่งหน้าแบบนี้ใช่ไหมคุณมาใช้สบู่ล้างหน้ากับเรานะแล้วสบู่ล้างแล้วสบู่ของเราจะช่วยคุณหาย ช่วยผิวพรรณของคุณดีขึ้นเราก็เนี่ยเล่าเรื่องไป นะ
จริงๆน่ะที่คนเรา
อืม ทำทุกวันทำทุกวันทำสม่ำเสมอ
ร่างกายน่ะต้องปรับตัวให้เกิดความสมดุล
คิดหาทางหาคอนเทนต์มาทำ เดี๋ยวก็มีคนติดตามเรามากขึ้นนะ
ขาว
อ่ะทำประมาณสามสี่วิห้าวินาที แล้วก็ทำคอนเทนต์ที่ตัวเอง
บางท่าน
รู้รู้เรื่องอะไร หรือเรียนรู้เพิ่มเติมก็เอามาแบ่งปันค่ะทำสม่ำเสมอทุกวันนะคะ ใช้หลักกฎแรงดูดเข้ามาช่วย มีความสุข คิดบวก ลงมือทำทุกวัน จนกว่าเราจะมีคนติดตามเยอะมากขึ้น แค่นี้เองนะ ง่ายๆ เวลาเจอคน มาคอมเมนต์ ก็ตอบเขาด้วยปัญญา
ดิฉันจะดูแลให้
อย่าตอบด้วยความโมโหอะไรอย่างเงี้ย อืม
นี่ใกล้เวลาสอนแล้วนี่ครับ
อืม นะคะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการให้ความรู้ต่างๆ ถ้าเรียนรู้แล้วไม่เอาไปลงมือทำเท่ากับศูนย์ค่ะ แต่ถ้าเรียนรู้แล้วไปสร้างช่อง YouTube วันนี้เลย แล้วก็ลงทำทุกวันทุกวัน มีค่าเป็นเงินแน่นอนค่ะ อืม นะคะ ติดตาม หนึ่งพัน คน เปิดรับรายได้ได้เลย แต่ตอนนี้พี่มีโฆษณาเข้าก็แปลว่าที่พี่สมัครไว้ตอนนั้นน่ะ น้องคนที่เขาสอนพี่เขาบอกว่าเปิดช่องแบบนี้รับรายได้ได้เลย อ่ะ
คนนี้ขาดออกซิเจน
นะคะ พอมีโฆษณาเข้าอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆ พอเรามีคนติดตาม หนึ่งพัน คนเราค่อยไปทำเรื่องเปิดรับรายได้ค่ะ ก็จะมีคนสอนแล้วก็ไปเรียนรู้เอง
อาจเป็นโรคขาด
แล้วก็ทำให้มันมีคนติดตามเยอะมากขึ้นมากขึ้น
พวกเราหรือเปล่า
ค้นหาคอนเทนต์ว่าเขาทำคอนเทนต์อะไรว่ามีคนติดตามเยอะจังเลย
โรงพยาบาล
แล้วก็ไปส่องเขา แล้วเราก็มาทำเหมือนที่เขาทำ
เอ้ย ไม่รู้
ถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เราก็มาทางคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนขายให้ขายดีให้ขายปังให้ขายหมด อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ฉันน่าจะ
กลุ่มคนที่เขา เหมือนพี่เนี่ยโอ้ยตัวอย่างเช่นพี่ คิดอะไรไม่ออกเงี้ย เวลาพี่พี่ท้ออะไรเงี้ย พี่ก็เข้าไปหาครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย เราก็ได้สติขึ้นมาแล้ว เราก็เอามาคอนเทนต์นั้นมาทำต่ออย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ นี่แหละไม่ได้ยากหรอกเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาติดตามที่รักกันนะคะ ขอคนรักกันจริงค่ะ ถ้าไม่รักไม่ชอบไม่ต้องมาติดตามให้เสียเวลานะคะเพื่อนๆนะ เออ เราจะรอดนะคะ จะมีชีวิตที่ดีไปด้วยกันจากการทำช่อง YouTube นะคะ และสำหรับใครที่อยากจะมาเป็น มาขายสบู่ล้างหน้าไปด้วยกัน ก็มาทำไปด้วยกันค่ะนะคะ เราจะบ๊ายบาย ก็ติดตามไว้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ตายแล้วนี่มัน
ใครที่อยากทำก็ทักนะมาที่ Facebook นะคะ นิตยากรโสภา แอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด สอง สอง เดี๋ยวมีคลิปส่งให้ดูค่ะ ให้ไปเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำค่ะ
การสื่อสาร
บ๊ายบาย